ถ้าเลือกเกิดได้ใครอยากเกิดเป็นการใครอยากพ่อแม่ใครเคยอธิษฐานจิตไหมเกิดชาติหน้าชาติใดขอเป็นทอมที่ตุ๊ดเกย์ ใครอยากเกิดเป็นจนขี้ใจน้อยชอบคิดมากแต่พัฒนาตัวเองได้ไหม ได้ใครต้องการพัฒนาตัวเองครับผม ต้องดูภาพต่อไปนี้คือภาพชาวเขาเผ่าคอยาว3คนที่ลุมมองคนคอสั้นครับ ในภาพนี้ใครแปลกครับเนี่ย คนคอยาวหรือคนคอสั้น คนคอยาวไปลุมมองวิต้าเธอคอมันสั้นเชียวเลยน่าเกลียดไอ้คนคอสั้นยืนคิดบอกไอ้3ตัวนี้แปลกตัวเองแปลกมาดูกูแปลกตกลงใครแปลก ใครต้องการพัฒนาตัวเองต้องเริ่มจากการมองตัวเอง ต่อไปนี้ใครชมเราให้ขอบคุณแต่ห้ามเหลิงใครตำหนิเรารีบขอบคุณแล้วพัฒนาตัวเอง เป็นไปได้ไหมครับที่ใครบางคนในองค์กรที่เราทำงานอยู่มันจะคอยจิกเราและมีอคติกับเราโดยไม่มีเหตุผลเป็นไปได้ไหม ทำไมเป็นไปได้เพราะทุกองค์กรจะมีคนโชคไม่ดีมาทำงานปะปนอยู่กับเราขอโทษนะ คุณเชื่อไหมบางคนเกิดมาพ่อแม่ไม่เคยให้ความอบอุ่นเลยนะเขาคบคนไม่เป็น เขาแยกตัวเองกินข้าวคนเดียวทำงานคนเดียวแต่งานเขาเนียบเขาอยู่ได้เพราะงานดี แต่เขาถูกเพื่อนล้อมาตั้งแต่เล็กน่าสงสารไหมทำให้เขาเป็นคนระแวงเพื่อน แต่พระเจ้าและธรรมชาติก็ยุติธรรมให้เขาเรียนจบป.ตรี ป.โทมาเป็นอาจารย์ร่วมกับเราได้ ความที่เขาไม่คบใครกินข้าวคนเดียวทำงานคนเดียว ไม่สุงสิงกับใครแต่คอยระแวง วันหนึ่งเราโชคไม่ดีจะกลับบ้านแล้ว 4:30 กว่าแล้วกำลังจะหิ้วของกลับบ้านดันไปพูดประโยคนึงกับเพื่อนไม่ได้หมายถึงเขาเลยแต่เขานั่งอยู่ข้างๆคนขี้ระแวงอย่างเขา เข้าใจผิดว่าเราว่าเขาได้ไหม ว่าเราค่อนแคะเขาได้ไหมตั้งแต่นั้นเป็นเรื่องเลยเขาจะคอยจิกและกระแทกเราโดยไม่มีเหตุผล ใครก็ตามอยู่องค์กรไหนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้คำแนะนำผมก็คือต้องมองไปรอบๆแล้วจะพบว่า 80% ของคนที่จิกเราโดยไม่มีเหตุผลจะไม่จิกเฉพาะเราคนเดียว เอาจริงๆจะต้องมีบางคนที่โชคไม่ดีไปกระทบเขาโดยไม่ได้ตั้งใจเหมือนเราถ้าถูกก็จิกกลับมาเหมือนเราจริงไหม ซึ่งก่อนฟังผมผู้ที่จิกเราโดยไม่มีเหตุผลคือคนไม่ดีถูกต้องไหม แต่หลังจากฟังผมแล้วคนนี้เป็นคนไม่ดีหรือน่าจะเป็นคนโชคไม่ดีกันแน่ โชคไม่ดีนะ เราโชคดีกับเขาแม่เพื่อนฝูงเราเต็มองค์กรเลย เราไม่เคยกินข้าวคนเดียวจะไม่รู้ว่ามันเหงา เห็นไหมเห็นเขาน่าสงสารนะเขาไม่คบใครแล้วเขาคอยระแวง รีบเข้ามาเป็นเพื่อนเราเถอะ ให้ความอบอุ่นเขาเขาไม่เคยมีครอบครัวที่อบอุ่นเลยนะเธอไปทานข้าวด้วยกันดิไปครั้งแรกไม่หรอก ครั้งที่สองอึดอัดครั้งที่สามซื้อมาฝากเธออร่อยนะไม่เชื่อลองทานดูสิถ้าเธอชอบนะวันหลังไปทานด้วยกันที่ร้านโอ้โหถ้าทานที่ร้านร้อนๆยิ่งอร่อยกว่านี้เนาะ แต่ร้านที่คนก็เยอะมากแต่ไม่เป็นไรหรอกพวกเรานะสั่งล่วงหน้าได้นะวันหลังไปด้วยกันนะเห็นไหมคำว่าพวกเราสั่งล่วงหน้าได้เหมือนการส่งซิกให้เขารู้ว่า เรายอมรับเขาเป็นพวกเรา คนที่สร้างกำแพงของความโชคไม่ดีล้อมตัวเองมาเป็นเวลา10 ปีเนี่ยคุณใช้เวลา 2-3 เดือนไม่สำเร็จหรอก แต่ถ้าความเพียรมีความเมตตามีถึงพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็ เดือนที่8อาจจะได้ผล เกิดคณะเราจัดงานแล้วเขามีไฟบังคับต้องมางานคณะคิดดูแล้วกันคนไม่เคยคบเพื่อนเดินมาในงานจะขาขวิดไหม เขาจะนั่งโต๊ะไหนใครจะต้อนรับเขาไหมเขาไม่เคยมีพวก ถ้าเราสงสารเขาแม้แต่เดียวเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเลยนะ เธอมานั่งด้วยกันสิพวกเรานั่งอยู่นี่คำว่าเธอมานั่งด้วยกันพวกเรานั่งอยู่เนี่ยทำให้เขารู้สึกใจชื้นขึ้นมาเขาเดินมาด้วยคานขวาความมั่นใจแต่มีคนไปจูงมือเข้ามานั่งเนี่ยเขาจะรู้สึกขอบคุณคน ที่ชวนมาเห็นไหมถ้าคุณแสดงความจริงใจและเมตตาสำเร็จ วันนั้นคุณอาจจะได้สองเด้งเลยถ้าคุณทำลายกำแพงแห่งความโชคดีที่เขาสร้างเด้งแรกก็คือ คุณจะได้เพื่อนใหม่มาคนซึ่งเขาจะไม่จิกเราอีกแล้ว จิกจริงใจกับเราโอเคไหม เด้งที่สองสำคัญมากเลย เมื่อมีงานด่วนๆล้นมือเราเขายินดีจะช่วยเพราะเขางานเขาเนียบ สรุป ใครก็ตามอยู่ในองค์กรใดก็ตามแล้วถูกใครก็ตามจิกโดยไม่มีเหตุผลคำแนะนำผมก็คือ กรุณามองไปรอบๆแล้วจะพบว่า 80% ของผู้ที่จิกเราโดยไม่มีเหตุผลจะไม่จิกเฉพาะเราคนเดียวจะจิกอีกคนสองคนในคนเดียวกับเรา ในกรณีเช่นนี้ให้สงสารเขา ให้มิตรภาพเขาแล้วถ้าเราทำสำเร็จเราจะได้เพื่อนใหม่มาคนซึ่งมีทั้งมิตรภาพและความสามารถในการร่วมงานชัดเจนไหมครับ ชัดเจนไหมครับ แต่ถ้ามองแล้วมองอีกมันไม่เห็นจิกใครในองค์กรนอกจากกูคนเดียว ใครสงสารใครได้แล้ว กูอาจจะไม่ปกติก็ได้ใครกล้าพอให้ผมชี้ว่าท่านปกติหรือไม่ครับผม ไม่มีใครยกมือเลยอย่าไปอยู่กับกูผมจะไม่ชี้ท่านแต่ให้ฉันชี้ตัวเองโอเคนะครับ เอาละครับ คนที่มีปัญหาด้านบุคลิกภาพและความฉาดทางอารมณ์ ใจน้อยชอบคิดมากคิดแค้นมองโลกในแง่ร้าย เป็นเราหรือเปล่าหนอที่เวลาทำผิดไม่ค่อยอยากกล่าวคำว่า ขอโทษเห็นไหมใครขอโทษคนลำบาก บางคนเจอใครทัก ฮะใครทำให้ขอบคุณแต่พอถึงเวลาทำผิดไม่ค่อยขอโทษมีไหม มันรู้สึกไงก็ไม่รู้ เห็นไหมมันต้องครบ3ข้อ เพราะบางคนทักคนง่ายบางคนแต่ว่าพอมีใครเตือนปั๊บรู้สึกมัน เราก็ไม่ผิดนี่หว่าต้องแก้นะเนี่ยตัวนี้ผมอยู่ในห้องฉุกเฉินผมจนถึงผู้ในการลงมาแล้วผมก็ไกล่เกลี่ยมาหลายคู่แล้วล่ะบางคนบอกหนูยอมรับว่าหนูผิดงั้นขอโทษไม่ ให้ผิดแต่ไม่ขอโทษอ่ะเห็นไหมเพราะนั้น พวกนี้มันฝังอยู่นะมันต้องแกะให้ออก ทำผิดปั๊บไม่ว่าเราจะผิดมากผิดน้อยให้ขอโทษไว้ก่อนแล้วคุณคนก็พร้อมจะให้อภัยอยู่แล้วคนไทยเนี่ยแค่คำว่าขอโทษหลุดจากปากมันก็จบแล้วเห็นไหม อันที่สองก็คือ เจอใครทักคนง่ายไหม แล้วข้อที่สามก็คือ ใครทำอะไรให้ขอบคุณหรือเปล่าเห็นไหมฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่กล่าวคำว่าขอโทษสวัสดีและขอบคุณจาก ใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจได้เป็นธรรมชาติได้เนี่ยคุณจะเข้าของอื่นได้อีกเยอะเลยฉะนั้นใครต้องการปลูกสามคำนี้ให้งอกงามโดยหัวใจเพื่อเบ่งบานออกทางปากอย่างเป็นธรรมชาติได้บ้างครับผม ให้ดูภาพต่อไปนี้ คือภาพหน้าตาผมตอนเล็กๆซึ่งเหมือนหลานชายหนึ่งคนในห้องนี้มากใครรู้ตัวว่าตอนเล็กๆหน้าเหมือนผมกรุณายืนขึ้นครับ เหมือนจริงๆเลย ใครครับใครรู้ ในห้องนี้มีคนหนึ่งหน้าเหมือนผมมากตอนเล็กๆ และชอบหลับเหมือนผมด้วย ชื่ออะไรครับ ฮะ วงวิทย์วิทย์เอ้ย ลุงนั่งนึกลุงเห็นหน้าอีกตอนแรกเนี่ยถูกชะตาทันทีเลยนะแล้วชอบหลับเหมือนผมเป็นนักเรียนด้วยนะ วิทย์ ถ้าลุงเอารูปลุงตอนเล็กๆให้วิทย์ดูนะวิทย์จะแปลกใจว่าลุงหมอรู้จักครอบครัวผมหรือครับเอารูปผมเล็กๆมาจากไหนอยากรู้ไหม ถ้าใครเห็นรูปผมเล็กๆซึ่งเหมือนคุณวงวิทย์ขนาดนี้จะกล่าวคำว่าขอโทษสวัสดีและขอบคุณจากใจเลยนี่ครับเล็กๆคุณวงอาจารย์วงวิทย์หน้าเหมือนผมไหมครับตอนที่เป็นไข่กับสเปิร์มผสมกันใหม่ๆเนี่ย ตกลงเหมือนไหมครับ โอเคนะครับเอาละครับ ผมอยากให้คนทั้งโลกเห็นภาพนี้ถ้ายิวกับปาเลสไตน์เห็นภาพนี้จะเลิกตีกัน บอสเนียจะไม่ล้างเผ่าพันธุ์ลาวนาจะไม่ตายเป็นแสนสามจังหวัดภาคใต้จะไม่วางระเบิดและเด็กช่างกลกับเทคนิคจะเลิกตีกัน ใครเห็นภาพนี้จะปัญญาชิดเดือดวันนี้จะไม่เกลียดใครจะไม่อภัยและจะไม่หลงรักใครจนโงศีรษะไม่ขึ้น ถ้าใครเราเกลียดใครอยู่แค่เขาขอโทษเราจะให้ไหมให้อภัยไหม เฮ้ยทำไมให้อภัยง่ายฉันทำกับเธอไว้เยอะนะเอ้าทำไมจะไม่ง่ายเล็กๆเธอหน้าเหมือนฉัน แล้วจะไม่หลงรักใครจนโงศีรษะไม่ขึ้นไปหลงรักใครสวยแค่ไหนทำไมตัวหล่อแค่ไหนเธอเป็นหญิงปะโทษเล็กๆหน้าเหมือนกู เมื่อภาพนี้พระเจ้าท่านทรงเห็นในพระบรมสัมมาสัมพุทธญาณ 2,500 กว่าปีที่แล้วมีประโยคในพระอภิธรรมเขียนไว้ชัดเจนว่า ปัทมังกะละลังโหติปัทมะแปลว่าเริ่มต้นกะละละแปลว่าเซลล์โหติแปลว่าการเกิด ในเบื้องต้นนั้นมีมาแต่เซลล์เดียวเห็นไหมภาษาอังกฤษเขียน C E W L L 2ตัวภาษาบาลีเขียนกลอลิง L 2ตัวกับเรา2ตัวเลย ประกายความคิดที่อยากจะจุดให้เกิดก็คือฟังมาถึงตรงนี้เพราะว่าที่ผ่านมาแล้วมีอะไรผิดพลาดบกพร่องไม่สมบูรณ์เหมือนอื่นไม่ต้องเสียใจเพราะมันผ่านมาแล้ว แต่น่าเสียดายไหมครับถ้าไม่พัฒนาตัวเอง โอเคนะครับ ตกลงไม่ว่าเราเป็นใครมาจากไหนนับถือศาสนาอะไรหรือไม่เรายอมรับว่าเราต้องการความสุข ผมเกิดมาเนี่ยโชคดีได้กุญแจดอกนี้มาก่อน นะกุญแจดอกเนี่ยมีด้ามเรียกว่าปัญญาแต่ต้องใช้สติหยิบด้ามแห่งปัญญาและศรัทธาซึ่งมีร่องเรียกว่ากุศลกรรมคือละชั่ว2ข้อทำดี5ข้อ เห็นไหม และต้องไขด้วยแรงพอดีพอดีคือสายกลาง ถ้าเราต้องการความสุข5คำนี้ขาดไม่ได้ครับสติปัญญา ศรัทธากุศลกรรมและสายกลาง นั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนเอาไปใช้นะครับ